สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้เรามาเบ่งสำหรับข่าวสารอัปเดตข่าวสารลาวลีกประจำฤด,ดูกาล2023ที่ผ่านมานี้ในสมโมสรเวียงจันทร์เอเนาะเป็นอีกหนึ่งสมโมสรที่เข้าห่วมลาวลิกหนึ่งซึ่งประเด็นแล้วก็รายละเอียดที่มันเกิดขึ้นใน เาลีกปีนี้ก็มีหลายๆอย่างทั้งกรรมการผู้ตัดสินแล้วก็เรื่องของบุคลากรภายในแล้วก็อัตราทีมแล้วก็เรื่องของงบป,ประมาณแล้วก็การบริหารทีมต่างๆซึ่งล่าสุดทางสโมสรเพิ่นก็ได้ออกมาสีแจงเป็นทีมห้อยเนาะแล้วเขาก็จะมาเบิ่งรายละเอียดที่เพิ่นสีแจงว่ามันเป็นแนวใดสําหรับสโมสรนี้ก็ถือว่าอีกเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีหนักเจคีพิทท,ท,ทีมสารมาแล้วเนาะ แต่ว่าเรื่องของรายละเอียดต่างๆนี้เราจะมาเบิ่งล่าสุดทางกออเวิร์นสวร์ศรีวิไลเนาะก็เป็นอดีตครูฝึกข้องทีมสาราวแล้วก็เป็นนักเทะที่ได้รับรา,างวัลดีเด่นแล้วก็เป็นค้ช A เอไลเซนซึ่งก็ถือว่าเป็นการออกมาผู้เรือออกมาสีแจงเรื่องของประธานสโมสรเวียงจันเอฟซีนั้นควรที่จะพิจารณาแล้วก็เบ่งผลงานในปีนี้สําหรับลาลีกทีมเอียงจันเอฟซี การบริหารทีมหลายๆอย่างและองค์ประกอบหลายๆอย่างที่ผลงานในปีนี้ย่ำเย่ยที่สุดซึ่งอนดีว่าเป็นการออกมาผู้ือาวมาสีแจงเรื่องรายละเอียดต่างๆเนาะอันนี้เมนทาก็จะได้พิจารนา,นากันสาหรับเหล่าลีกทีมที่จะเข้ามาในแต่ละปีเนาะซึ่งก็มีดาราม่าเกิดขึ้นหลายๆอย่างเนะาะทั้งแฟนบาลแล้วก็เรื่องของบุคลากร เรื่องของหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในลาลีกเนาะมันก็มีหลายๆอย่างที่เฮตหฮไอคอนประพอใจสําหรับแฟนบานของทั้ง F c ซเอเวียงจันเนาะเอเวียงจัน FC เอฟซีนั่นเนองเนาะมีหลายๆอย่างซึ่งมันแตกออกหักเป็นหลายๆม,มุมซึ่งซื้อทร,รมรเทศนี่ให้ความสนใจแล้วก็มีเรื่องการพูดถึงหลายๆอย่างเนาะมีการเว่าเรื่องของเสื้งที่เป็นเสื้อหมวกแดงแล้วก็เป็นสื้งที่ติดลบนำเนาะ ล่าสุดทางสโมสรเพิ่ลก็ได้ออกมาสีแจงแล้วเ,เรื่องของประเด็นที่มันเกิดขึ้นเพิ่อเกดให้กล่าวคาว่าจะยอมรับผิดชอบเรื่องของผลงานแล้วก็การบริหารทีมในปีนี้ซึ่งการแข่งขันแมนเออร์เดว่า7จ็นัดนี้กาสะนะ,อะบอสะนะเนาะแล้วก็มีเพียงแต่หนึ่งคะแนนเท่านั้นเนาะ,สะเสมอหนึ่งนัดเสียหกนัดมีเพียงหนึน่งคะแนนพาออนเดว่าเสียประตูหลายที่สุดเนาะในลาลีกหนึ่งในปีนี้ โดยเพื่อนในอ้างเหตุผลดังกล่าวว่าเมนตรงจุดออนแอไลเรื่องการบริหารทีมเรื่องของอความพองโตเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องระบบวัฒนาการทีมทีข่ขาดความสุนดุลเ,เรื่องของเรออื่องของเดว่าเป็นการขาดสมดุลที่อยู่ในระดับเกณฑ์ที่จะเป็นแบบว่ามีการพัฒนาเนาะแต่ว่ามันขาดหลาย,ลาย,ลายอย่างถ้าว่าเทิงในเทียบเศรษฐกิจบันปัจจุบันนี้เนาะการมีหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เออเดีว่างบประมาณในการทําทีมในครั้งนี้นี่ก็เหตุให้ทีมในลาลีกนี่ก็มีผลกระทบหลายๆทีมบพราว่าแต่ทีมเดียวนาะมันก็นมีผลกระทบทั้งแต่ลาลีกน่งจนหอดาลลีกสองนั่นเองสหรับผลกระทบดังกล่าวนี้มันป็ะเทศุให้ซื้อตามประเทศน้อยให้ความสนใจซึ่งนัดลาสุดนัดปิดไทยฤดูกาลรลราลีกหนึ่ง จำระดูการ2 0 2 3นั้นก็ถือว่าลวงะบสมารถเอาชนะทางด้านข้อเวียงจันมาไป18ป,ประตูต่อศูนย์ซึ่งเป็นนี้เนาะที่มันเกิดขึ้นในโลกโุเสีเยงมีเดียวว่ามีการเอื้อนว่าแยกออกมาเป็นออกสองเสียงเนาะสองมุมก็คือเป็นมุมมองและก็สไตล์ของอที่เอื้อนว่าแฟนบอลให้ความสนใจเนาะก็ซื้อต่างประเทศนี่ให้ความสนใจหลยซึ่งโค้ชของลวงะบางนี้ก็เป็นคนไทยเนาะที่สามาถเอื้อนว่า ฮอ,อนแห้งในนัดสุดท้ายทะลุมเวียงจันไป11ประตูต่อศู์ซึ่งซื้ซอ,อ่ิพ่นกล่าวมากแล้วก็มีการพูดถึงลังยางมากเลยเนาะคือโคตรคนนี้เนาะซึ่งประเด็นดังกล่าวนี้มันกระทึงภาพลักษณ์ของลาวลีกที่บอกว่ามันกะเป็นอีกหนึ่งลาวลีกหนึ่งมันสมควรหรือบ่เนาะอันนี้ม็นมุมมองของอทางแฟนบ้านแล้วก็หลายๆซื่อในิวในทางประเทศที่ให้ความสนใจว่าเออลาวลีกหนึ่งแล้วเป็นอย่างคืออัตรานการเสียประตูอัตาราในการยิ่ง ต่อคู่ต่อสูนี่กว่าคือว่าแปลกแล้วก็มาแวกแนวหลายๆมันก็เสื่อมโยงซึ่งมันมีความเสี่ยงที่จะถึกทางปีศาตรวจสอบเนาะต่วมีการพิจารณากรณี่างๆางซึ่งมันจะวาดตั้งแต่ผู้ใหญ่จนหดระดับคันท้องถิ่นอันนี้เป็นจุดที่เอาควรที่จะเบิิงนํากันซึ่งมันก็ถือว่าเป็นจุดคี่เฮตไฮลาลีกในปีนี้นี่ขาดความสมดุลซึ่งในปี2015หเนาะเขาจะเห็นด้ว่า แฟนบานให้ความสนใจบานเตะหลายสำหรับในปีนั้นซึ่งมาในแต่ละปีที่ผ่านมานี้ก็ถือว่ามีประเด็นที่มันเกิดขึ้นหลาย,ลายอย่างแล้วก็เป็นองค์ประกอบซึ่งทางของสอตลเพื่อนก็จะเน้นหนักให้แต่ละสโมสรเพิ่มเรื่องหลายอย,ายา่างว่าจะเป็นเทคนิคเรื่องของพละกําลังเรื่องโครงสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในสโมสรงบประมาณการทําทีมหลายๆอย่างมันก็จะเห็นให้ ที่มันมีประสิทธิธภาพหลายๆขึ้นเนาะสามารถต่อสู้ในทีมอาเซียนได้นี่ก็คือสําหรับประเด็นที่เกิดขึ้นสําหรับลาลีกในปีนี้เอันเดอว่าเป็นสิ่งทีให้แฟนบางเนี่ยออกมาก็คือจะมีสองมุมเนาะมุมหนึ่งก็คิดในเชิงที่เป็นบวกมุมหนึ่งก็คิดในเชิงที่เป็นลบเนาะซึ่งอาจจดว่าเป็นการจุมตีไปทางสมุรนเป็นชั้นอิปที่ว่าการบริหารทีมนี่ยำเย่ที่สุดในปีนี้เนาะแต่เขากับเข้าใจในการทำทีมของแต่ละทีมนาะจะแยกโบเมนทีมอาที คาเลี้ยนคำมหกรรมกีฬายูทีเชียงขวางเดอ้อเนาะมันจะแยกออกมาเป็นอีกหนึ่งทีมเนาะที่มีผู้บริหารทีมที่มอบอัศสสิิร์เนาะอันนี้เมียนเขาต้องเข้าใจนํากันสำหรับหลวงพบางเอฟซีในปีนี้นี่ก็คือบาฮอนแห่งในไทยฤดูกาลเนาะโค้ชไทยคนนี้ก็สามารถหาทีมเก็บใสนะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับทํานักกีฬาและก็สาวแฟนหลวงพบางนั่นเองแล้วนี้ก็คือว่าเป็นนาสมเซยเนาะที่สามารถคว้าแชมป์ได้เนาะ ในดวงใจแต่ว่าบมเมนเซมที่หรือว่าเป็นเซมที่ยิ่งใหญ่เนาะก็คือเซมเรื่องของการเก็บเต็มเซมแล้วก็อัตราที่จะหให้แฟนบอลมีความสตากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งเนาะที่เพื่อนได้เฮ็ดในทำทีมวรวมะบางในครั้งนี้ก็คือว่าซุ้มเสยลายที่เพื่อนนีสามารถพาลวงะบางนี่ฮอนแฮงในทายเกมแล้วก็สามารถยืดยุ่นในระดับกลางๆของอทีมต่างๆยักษ์ใหญ่บอลวีนจังน้อยเนาะเขาก็สามารถยืนจนในระยะสุดท้ายที่พอที่จะเอาชนะ ในระดับสกอร์ที่โบนักหนาสาหัสเนาะอันนี้เป็นการาวางรูปแบบเกมต่างๆเนาะอันนี้ขอสุ่มเซยส,สาหรับโค้ดไทยแล้วก็โค้ดของหลวงประบางคนนี้เนาะที่สามารถพาทีมหลวงประบางนี้สามารถยืนในระยะที่ได้ดีแล้วก็มีการบริหารทีมแล้วก็มีเรื่องของอะคาเดมี่ต่างๆที่มาสอดคล้องมันกจะเฮ็ดใหไทยมีพื้นฐานโครงสร้างของหลัง เรื่องของวงการกีฬาบันทิ่เราให้มีความแข็งแรงหลขึ้นเนาะลาซดนี้เข้ามาเบิ่องอีกหนึ่งทีมที่แสดงความยินดีเนาะก็คือทางด้านของสโมสรสางน้อย FC นั่นเองหรือว่ายัางอ e ิลิเพน f c ฟนั่นเองนี่ก็คือว่าควาเสมสองปีติดต่อกันแล้วเนาะแต่ว่ายังบย่บสเยประตูให้กับทีมได้เลยสําหรับาสามสรสางน้อยเอฟซีเนาะอันนี้เข้ามาเบิ่งเรื่องของสโมสรนสางน้อยเอฟซีกันซะก่อนเนาะก็คือ เป็นทีมที่เออเดียวว่ามีประสิทธิภาพไหลขึ้นเนาะแต่ว่ามีการใจแยกออกมาเป็นทีมห้อยซึ่งง้อยใบนี้ก็จะมีการแข่งขันบานเตยิงลาวลีเนาะไปทำฤดูกัน2 0 2 3นนั่นเองเขาอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมสโมสรสางน้อยเอฟซี e C แล้วก็หลายๆทีมที่กำลังจะทำการแข่งขันสำหรับสโมสรอนางน้อยเอฟซี e C ก็สามารถคว้าแชมป์ในปีที่ผ่านมานี้ก็ถือว่าเออเดว่าคว้าแชมป์มาได้แบบมัดมก็คือสีถ้วย โดยนักเตะท,ทีโดตดินในปีนี้ก็จะมีอาผู้สับประตูสรลัสักเนาะที่ยังบาเสียประตูแล้วก็มีอาบุญประจนบุญกองที่เป็นนักเตะท,ทีเอรเนวาแบกทีมมาเนาะสามารถพาทีมมาฮอดจุบนี้ได้แล้วก็มีหลายทีมแล้วเขาจะมาเบิง้งอาสำหรับในฤดูกาลนี้ว่ามีไยแดดที่ได้รางวัลเนาะแต่ละตำแหน่งผู้สาบประตูก็จะเป็นสซลัสักเนาะอันนี้เอรเนวาลินดีแห้งเลยเนาะสำหรับอาเบส าซีซันในฤดูกาลสองพันสํามสำหรับเราเส่วนกองหลังก็จะมีพุทโธงจากสมสุทรสาคราซสงดาวีจากสาง้อยอากตสดาจากมาสเตอร์ซีเว่นธนุทองจากสามสรสาครสังยนั่นเองอันนี้ก็คือสําหรับแบกฟุตเนาะหรือเดบิวเซสนเตอร์นั่นเองเนาะสินเตอร์แล้วก็กองกลางก็จะมีสมฤทธิ์จากแขวงหลวงพระบางที่ติดมาในครั้งนี้ก็จะมีบุตรธวีจากสมุรสรมาสเตอร์ซีเว่นแล้วก็มีออ,อีกเราจะมี ธนาพมเดชจากสโมสรเอสซาราแล้วก็มีสีสวัสด์จากสโมสรกองทัพแล้วก็กองหน้าก็จะมีทางด้านข้องบุญประจันบุญก้องจากสโมสรสางน้อยแล้วก็มีราฟิเอล,ลอันนี้ก็จากสโมสรมาสเตอร์ซเวนที่ยิงประตูได้ในลีกซองนี้ก็ถือว่ากดหลายสมควรเนาะอนนี่ก็คือสําหรับทีมที่เป็นใว่านักทีมที่ดีเด่นเนาะประจําปี2 0 2 3นั่นเองสําหรับ ในปีนี้เราลีกแล้วเอาจะมาเบิ้งเรื่องของหลายๆคนที่ยังบ่เข้าใจเรื่องของรายการ AFC c u คับกับ AFC Champions League เนาะหรือว่า ACL นั่นเองสำหรับทีมในครั้งนี้นี่ทีมที่สามารถผ่านเข้ามาได้เนาะก็จะอื่นว่าเ้าเทียบในทีมอยู่ในลีกยุโรปก็จะเป็น UCL ตัวมากก็จะคือยูโรปาลีกนั่นเองอันนี้เนาะแล้วเขางนี่ก็มีเพียงแต่สโมรสรอ่ เอ็นว่าหนึ่งเดียวที่เขาหว่วมในรายการ AFC ในครั้งนี้ก็เป็นหอบพี่ออฟพี่จะเข้ามาอย่าลืมเป็นกำลังใจเนาะให้กับอารายการที่จะทําการแข่งขันไว้นี่กาจบะมีบุญประจันก้องในทีมสัางหน่อยแต่ว่าเิ็นกระดึงทางด้านของปิทากกอมาทิราชเนาะจากลาเล่นอยู่ในลีกตามประเทศเนาะคือ,คอไทยลีกโซงนั่นเองลับเข้ามาเสริมทีมในปีนี้ให้กับสังน้อย ราะว่าจะเป็นจุดเติมเต็มให้กับสางหน่อยเนาะสำหรับในข่าวทีเอเดอว่ามีความสนใจรายในปัจจุบันนี้สำหรับนักเตะที่มีฟอร์มฮอนแหงที่สมาถคว้าในปีเดียวเนาะสี่ถ้วยเนาะก็คือทั้งบุญประจันบุญกองที่มีข่าวลือแล้วก็ในปัจจุบันนี้อาจจะ,ะเบม่นแล้วข่าวลือเนาะก็คืออ่าแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะที่จะมีโอกาสง่ายไปเล่นในลีกกัมบูชาเจียเป็นทีมฮอยเราวอาดการ์จะฮ i t คิป แนะนำแล้วก็รายละเลอียดต่างๆซีจีรายละเอียลลอดต่างๆให้กับท่านชมอีกเต็มทหนึ่งเนาะล่าสุดนี้เพื่อนกับเกมที่จะไปเปิดตัวกับสโมสรใหม่ของเพื่อนเนาอะอยูทีลีก柬埔寨แล้วก็โอกาสที่เพื่อนจะมาซวยทีมสายเรากับมาลุนอีกและก็มาติดตามกันอีกเนาะสำหรับบุญประจบุญคองในปีนี้แาสร้างผลงานได้ดีสําหรับรายการทีมซายและก็รายการต้นสกัดที่เพื่อนจะทําการแข่งขันสำหรับลีก柬埔寨เมนยัยงบ่ได้เปิดเทือเนาะ ก็มีการรีซิสันสำหรับทีมของอทีมมีโอกาสจะไปลิลนอยู่กับทีมนั้นก็คือซาัยเรียง FC นั่นเองเนาะมันยังมีการอุ่นเครื่องในพริซิสัซนยูทีทิไทยเนะาะฝากทุกคนเป็นกำลังใจแล้วก็ย่าเื่มเดิอฝากอะไรก,กไดแชร์กดติดตามไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางานักตะของเรานำ,นำเด้อ